อุ้ยใครจะเป็นสไปเดอร์แมนกันแน่ ผมหรือว่าใคร มาลุ้นกันต่อไป อีอ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยคนนี้ที่บอกเนี่ยไอ้หมวก เฮ้ยหูเหลืองโอ้โหหูเหลืองเป็นสไปเดอร์แมนว่ะตอนนี้ผมเป็นคนว่ะ จังสีมันต้องถอนเว้ยงื้องักเลย <laughs> กดโหวตดิผ่านไป4 คนเองเหรอ ไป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 รีบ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 ไอ้น้องรีบรีบรีบ รีบเลยรีบเลยหากุญแจให้เคลียร์ให้เรียบร้อยซะ ประตูบานนี้เปิดไม่ได้ มีอะไรหรือเปล่ามี มีแฉลงแฉลงแฉลงได้แฉลงโอ้ งัดแม่งเลย สีเหลืองเนาะโอเค ไม่เล่นนานแล้วว่ะก็อาจจะงงๆหน่อยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่านะสไปเดอร์แมนอย่ามาทางนี้นะ หลอนนะหลอนอ๋อหลอนนะจ๊ะสไปเดอร์แมนอยู่ข้างล่าง โอเคเราลงข้างล่างได้ ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมปิดแม่งปิดประตูไว้ก่อนปิดประตูไว้ก่อนไอ้น้อง ไม่มีบันไดเลยเว้ย เอาแฉลงมา เคลียร์ตรงนี้ก่อนแฉลงมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนเรียบร้อย ดูทางผ่านหน้าต่าง มีใครหรือเปล่าไม่มีนะโอเคนะ ตรงนี้เอ้ยเกือบไม่รู้โดนอะไรแต่ว่าเกือบ บันไดเขาเขี่ยจากบันไดข้างบน ต้องไปดูก่อน มีสไปเดอร์แมนอยู่ข้างบน ปล่อยใยแล้วว่ะ ปล่อยใยดักเราดีกว่า เอ้ย ยากแล้วจังหวะนี้ของไม่รู้หายไปไหนหมดวะ เฮ้ยเพื่อนนายมีกุญแจหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีอะไรนะ สไปเดอร์แมนมาแล้ว แฉลงนี้หมดประโยชน์หรือยังวะจะไปงัดที่ไหนได้เนี่ยอย่าตกใจหมดเลยเย็ดแม่เอ้ย วัด อู้กุญแจแดงอุ๊บโอเคมีกุญแจสีแดงมา อู้โดนกัดข้างบนแล้วโดนแล้วโดนแล้วข้างบนโดนแล้ว สีแดงมันใช้ตรงไหนได้วะเนี่ยสีแดงเนี่ย ข้างล่างเปล่าข้างล่างจำได้ว่าสีเหลืองนี่ไงบันไดโอ้โหอยู่นี่นี่เอง ใช้บันไดก่อนเลยกูขึ้นไปข้างบนก่อนกูจำได้ ว่าข้างบนต้องการบันไดไอ้น้อง ขอส่องดูมีสไปเดอร์แมนไหมไม่มีนะไปเลย ต้องขึ้นข้างบน ด่วน ข้างบนไม่มีสไปเดอร์แมนนะแต่มีกับดัก โดนหน่อยนึง โดนซะหน่อยนึง เฮ้ยอย่ามานะเว้ยสไปเดอร์แมนจังหวะนี้ โหวางกับดักแม่งอย่างเยอะขึ้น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  โอเคได้อะไรเนี่ยไม่รู้เก็บไปก่อน C4 ไอ้น้อง โอ้โดนแดกตรงนี้เหรอวะ โอ้ย <laughs> อร่อยเลยสไปเดอร์แมน ถ้าทางเขาจะเล่นเทพน่าดูสไปเดอร์แมนเนี่ย ลงไปเราจะโดนตุ๋ยไหมเนี่ยเราจะตุ๋ยไหมถ้าโดนไปเนี่ย ไม่ดักนะไอ้น้องโอเคสไปเดอร์แมนวางไว้ตรงไหนดี ไม่ใช่ไม่ใช่ C4 วางไว้ตรงไหนดีวะ C4 ไอ้น้องวางไว้ไหนวะ C4 วางไว้ไหนเนาะ C4 อุ้ย จำได้ว่า C4 อุ้ยไม่โดนนะ อย่ามานะ เราต้องรอดไอ้น้อง C4 จำได้ว่า ข้างล่างบอกวะ จำไม่ผิด นี่ไง นี่ อ้าว ปัจแจจำได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยอย่าโผล่มาโอเค ปัจแจ ออกไปไม่เจอนะโอเคปัจแจ ไม่ใช่วะ ถือแชร์ไปก่อน ว้ายเย็ดเกือบแล้วไอ้น้องเกือบเอ้ยอย่า วิ่ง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  เราชนะไหมเนี่ยเราจะชนะไหมเนี่ยเราจะชนะไหมน้องปัจแจเจอแล้วปัจแจ ปัจแจได้แล้วได้ปัจแจแล้ววิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งเลยวิ่งเลย อย่ามานะเว้ย อย่านะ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  โอเคได้เรียบร้อย จะลงมาปะวะไม่ลงนะ กุญแจเหลือง ต้องหาอีกเยอะ ไอ้นี่ไปวางอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยเพื่อนอย่าบอกนะว่าเรา รอดคนเดียวอ่ะ ไม่เอาดิ เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน กุญแจฟ้า กุญแจฟ้าใช้อะไรวะ กุญแจฟ้าใช้อะไร อย่านะ อ๋อนี่ไงกุญแจฟ้า เปิด กุญแจเขียว โดดลง เพิ่มไม่โดนไม่โดนโอเค กุญแจเขียวจำให้ได้ว่า ต้องเปิดไหนวะกุญแจเขียวอยู่นี่ เฮ้ยเปิดดิ ไม่วางกับดักกูแล้วชิบหายแล้วกุญแจเหลืองโอเคเรียบร้อย ไม่โดนแมงมุมมะไม่โดนยานะโอเค กุญแจเหลือง เฮ้ยเอาดิเออ สีม่วงสีม่วงเปิดไหนวะ สีม่วงเปิดไหน เฮ้ยอย่ามาอย่ามานะอย่ามานะ สีม่วงสีม่วงข้างบนเปล่าวะ สีม่วงข้างบนหรือเปล่าไปดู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 รีบรีบรีบ อู้สไปเดอร์แมนเชี่ยสไปเดอร์แมนโหดักอย่าบอกแล้วเราคนเดียวอะแต่เกมเนี้ยโอ้โหจะชนะยังไงอะ แม่งเอ้ยตึงแล้วไงตึงแล้วไง ตึงแล้วไง ชนะไม่ได้หรือเปล่าวะ เออนี่โอ้โหสีม่วงโอ้สีม่วงอยู่ตรงนี้เอง อ๋อทาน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 โอเครู้แล้วถ่านเราไว้ห้องไหนวะลืมแล้ว ทานทานทานโอเคเคเครู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องรู้แล้วรู้แล้วไปไปไป ทานทานทาน ทานทานไปเอาถ่านไปเอาถ่านเร็วๆ ถ่านคือจบเอาถ่านคือจบ easy เอาถ่านคือจบ easy อย่ามานะอย่ามาตรงนี้นะอย่านะ เราต้องเอาแบตเตอรี่ไปส่งก่อน ลุ้น อ้ายอย่านะอย่าอย่านะอย่านะ <laughs> อย่านะเว้ย <laughs> ลุ้นชิบหายเลย เอาสิ เฮ้ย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  จะชนะยังไงเนี่ย เพื่อนก็ไม่มี อย่านะเว้ย เออ <laughs> โดนดักไอ้สัส เรียบร้อยแล้วเก่าเกมแล้วเจอสไปเดอร์แมนเก่าเกมแล้วโดนดักไอ้น้อง โดนหน่อยนึง โดนหน่อยโดนหน่อยเคลียร์เส้นทางเคลียร์เส้นทาง อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ได้นั่นมันอยู่ไหนวะลืมแล้ว ยังเห็นแจม่วง โอ้โห โอ้ยเฝ้าแล้วโว้ย ลูกพี่ อย่าเฝ้าสิ <laughs> จบแล้วไอ้น้อง จบแล้ว รอดูใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ใจเย็นๆออกมา ออกมา จังหวะนี้แหละไอ้จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไอ้จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ สู้ๆเพื่อน เฮ้ย ไอ้ดอกไอ้ดอก <laughs> ชนะว่ะ คนคนเดียว แต่ใครชอบคลิปผมขอให้กดติดตามเลยนะครับผมโอ้โหขอมันๆหน่อยกระทืบติดตามรัวๆเลย